มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land Reload อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมได้มีการกล่าวถึงปิปิตงตัวละครระดับ เอส เอส บวกและแนะนำวิธีการเก็บเศษตัวละคร เอส เอส บวกปิปิตงไปนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการอัญเชิญปิปิตงระดับ เอส เอส บวกเข้าทีมนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าการที่เราอัญเชิญปิปิตงเนี่ยนะครับเข้าทีมเราจะมี บี พี เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วครับโดยค่าเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เราไปรับเศษปิปิตงพร้อมกับเศษตัวละคร เอส เอส บวกตัวอื่นและก็เพชรกันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการรับเศษปิปิตง สี่สิบ เศษที่เหลือแล้วก็เพชรอีก หนึ่งพันแปดร้อย กับเศษตัวละคร เอส เอส บวกอีก สี่สิบ เศษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโชคชั้นที่สองและก็สามหลังจากที่เรามีการเติมเงินเพื่อรับเศษปิปิตงกันไปแล้วดีกว่านะครับ เรามารับของรางวัลจากการเติมเงินของเราตรงนี้กันดีกว่านะครับ เมื่อเรามีการเติมเงินสะสมนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งจุดเก้าแปด เหรียญนะครับเราก็จะสามารถมารับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเมื่อเราเติมเงินสะสมตามจำนวนที่เขากำหนดเราก็จะรับของรางวัลตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นถุงที่เราจะแจกเพชรให้กับเหล่าวิญญาจารย์ในสำนักของเรานะครับเพื่อนๆ เรามาดูโชคใหญ่อีกชั้นหนึ่งดีกว่านะครับเมื่อเราสะสมเศษปิปิตงได้ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ เศษนะครับ เราก็ยังสามารถมารับของรางวัลก็คือเศษตัวละครระดับ เอส เอส บวกกับเพชรตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้โห เราได้เศษตัวละครระดับ เอส เอส บวกตัวอื่นมาถึง สี่สิบ เศษ นอกจากนี้เรายังได้เพชรมาอีก สองพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับ รับกันแบบจุกๆไปเลย เสร็จสิ้นจากการรับของรางวัลของแจกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอัญเชิญปิปิตงระดับ เอส เอส บวกเข้าทีมกันเลยดีกว่านะครับ วิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งผู้นี้ข้าขออัญเชิญเจ้ามาอยู่ใน ไอ ดี ของข้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการอัญเชิญปิปิตงตัวละครระดับ เอส เอส บวกเข้าทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ตัวละครช่างสง่างามดูน่าเกรงขามซะเหลือเกิน โอ้โห นอกจากนี้นะครับ การมีปิปิตงเข้ามาในทีมของเรานะครับ จะทำให้เกิดการปลุกตื่น skill ระดับ F ของถังเฉินนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ มีการปลุกตื่น skill ระดับ F ของตัวละครอื่นด้วย นอกจากถังเฉินแล้วนะครับ ถังห้าวก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเรามีเบญจมาศมารอสูร แล้วก็ปิปิตงระดับ S และก็ปิปิตงระดับ เอส เอส บวกอยู่ในทีมของเรานะครับ ถังห้าวก็จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ การที่เรามีเฉอเหรียญเสี่ยระดับ เอส เอส บวก หรือลูกสาวปิปิตงนะครับ จะทำให้ปิปิตงนะครับ มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ พลังทำลายของปิปิตงกับพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์ของปิปิตงจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ การที่เรามีลูกน้องที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เมื่อนายหญิงปรากฏตัวเบญจมาศและมารอสูรก็จะทำให้นายหญิงปิปิตงมีพลังทำลายและพลังป้องกันทางด้านกายภาพสูงขึ้นนะครับ
Oh no!
ทีนี้เรามาดูนะครับว่า บี พี ของผมจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เมื่อผมอัญเชิญปิปิตงโดยที่ยังไม่ได้ปั้นใดๆเลยนะครับ โอ้โห บี พี เด้งขึ้นมา หนึ่งล้านห้าแสนกว่าๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เยอะมากๆเลยนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ปั้นปิปิตงเลยนะครับ ยัง ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรง Handbook ครับเพื่อนๆ เราสามารถที่จะไป Activate ค่าใน Handbook ได้ด้วยนะครับ เราไปปลุกตื่นค่าใน Handbook กันดีกว่าครับ
Yahoo!
ตรงนี้นะครับจะทำให้ค่าพลังทำลายของทีม ค่าพลังป้องกันของทีม ค่าพลังชีวิตของทีมเพิ่มสูงขึ้นนะครับ โอ้โห พลังโดยรวมของทีมไม่ว่าจะเป็นพลังทำลาย พลังชีวิต พลังป้องกันทางด้านกายภาพ และก็เวทมนต์เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ค่าพลังเพิ่มขึ้นมาอีกแสนแปดเลยนะครับ แค่เราอัญเชิญตัวละครระดับ เอส เอส บวกที่มาใหม่เนี่ยนะครับ โดยยังไม่ต้องปั้น ทำให้ค่า BP ของทีมมีค่าสูงขึ้นถึง หนึ่งล้านเจ็ด เลยนะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่น รวมถึง Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน